ก่อนอื่นต้องเรียนนะครับ วันนี้เราต้องเปลี่ยนคอนเซ็ปต์นิดหนึ่งตรงที่ว่าไข้เลือดออกไม่ได้เป็นโรคเฉพาะของเด็ก นะครับ เป็นโรคของทุกวัยนะแต่ว่าก็ยังเจอในเด็กอยู่เยอะ แต่ว่าที่อันตรายวันนี้เรากลับพบว่า ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นทุกกลุ่มวัยอายุแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้ว 6.6 เท่า ตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนประเด็นที่1นะครับถ้าเกิดเราพบว่าเด็กนะครับมีไข้สูงลอยนะครับนะฮะรีบพามาพบแพทย์แต่สิ่งสำคัญนะครับอย่างที่เรียนลูกน้ำยุงลาย นะครับเพราะฉะนั้นทุกบ้านเนี่ยคงจะต้องไปอยู่ทุกอาทิตย์นะฮะลูกน้ำมันอยู่ได้ไม่เกิน17วันถ้าเรากำจัดได้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เราจะไม่มียุงลายอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แล้วเนี่ย มียาอยู่กลุ่มหนึ่งที่อันตรายมากถ้าเกิดเราไม่รู้นะวันนี้ถ้าเกิดมีไข้สูงลอยแล้วอย่าไปซื้อยาทานเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับก็คือ ยาเขาเรียกว่ากลุ่ม NSAID นะครับไม่ว่าจะเป็นไอบูโปรเฟนแอสไพรินพวกนี้จะลดไข้ได้เร็วแต่ว่าปัญหาใหญ่คือถ้าเป็นไข้เลือดออกแล้วอันตรายมากเพราะว่าจะทำให้มีเลือดออก นะครับในอวัยวะภายในหรือว่าทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนว่าไม่ใช่เฉพาะ ไข้เลือดออกนะวันนี้ต้องช่วยกันเลยนะไม่ใช่เฉพาะ เด็กอย่างเดียวนะผู้ใหญ่นี่ก็ทำให้ละเลยตัวเองคิดว่าไม่ใช่โรคของตัวเอง หนึ่งในบ้านไม่มีเด็ก ก็เลยไม่ดูแลเรื่องลูกน้ำยุงลายเพราะคิดว่าโรคไข้เลือดออกเป็นโรคของเด็กตัวเองก็ไม่ดูแลบอกว่าไม่มีเด็กไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องดูนะครับแต่ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้ต้องดูแลทุกบ้านเลยนะครับนะฮะแล้วก็อันตรายด้วยนะครับนะ